สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะ หรือนัดยนต์กิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้พบกับช่างนัดที่สาขา2นะครับ สาขา2บ้านเทื่อมถนนอุดรบ้านผือ เดินทางไปมาสะดวกนะ วันนี้มี เชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะตัวแรกนะครับ เขาเรียกว่าตา2ชั้นนะครับตัวตา2ชั้น โละลูกหมากทั้งหมดนะครับลูกหมากปีกนก4ตัวนะครับบนล่างลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกลูกหมากกันโครง ยางรองกันโครงบูทปีกนกบน ยางหูแหนบหลัง ยางหูโชกหลังนะครับ เยอะพอสมควรนะครับช่วงล่างโละเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้บูรณะสนานนะครับหลวมหมดนะครับ ลูกหมากปีกนกเกือบหลุดนะครับ พูดง่ายๆว่า control พวงมาลัยเกือบไม่ได้นะ หลวมมาก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะ กับช่วงเที่ยงเที่ยง เชฟโรเลตโคโลราโดนะ โอ้โหขันแน่นมากนะครับต้องใช้ ด้ามแข็งขันออกนะ ที่ล้อมันหลวมดังกุกกักกุกกักคิดว่าน็อตล้อมันหลวมมั้งฮะก็เลยขันย้ำเข้าไป หรือไม่ก็ บล็อกใหญ่ยิงนะ <laughs> ต้อง ใช้ด้ามแข็งขันออกคลายออกก่อนนะฮะ รายการของเชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะมีลูกหมากกันชักนะครับลูกหมากแหลก ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากกันโคลง แล้วก็บูทปีกนกบนนะครับ ยางรองกันโคลง ทั้งหมดทั้งมวล เท่ากับลูกหมากโละหมดนะครับ มาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาก็เหมือนกัน ฝั่งขวาก็ ทั้งหมดเหมือนกันเลยนะครับลูกหมากปีกนกบนล่าง ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคลงบูทปีกนกบนนะ ทยอยถอดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ เชฟโรเลตโคโลราโดคันนี้นะ อะไรเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับสำหรับ เชฟคันนี้นะ ติด สลักเบรกติดต้องได้แก้ไข ผ้าเบรก เริ่มบาง แต่พอใช้ได้อยู่ <laughs> โอ้โห ดู โอ้โห ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงแล้วกัน วิ่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เย็ดอาดเย็ดอาด กุ๊ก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 เลยนะครับวิ่งขึ้น เวลาวิ่งนะเสียงดังมากกุ๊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 ก โอเคครับเดี๋ยวทยอยถอดไปเรื่อยๆนะครับ ลมแรงครับลมแรง ฝนกำลังจะตกนะครับก็เลยลมก็ค่อนข้างจะแรงนิดหนึ่งนะ ถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมากปีกนกบนแล้วก็ปีกนกบนนะ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมาก ปีกนกล่างนะครับด้านขวาออกมาเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นลูกหมากกันโคลง โอ้ลูกหมากกันโคลง ตัวนี้ตั้งแต่ติดรถมานะฮะ รู้เลยว่ามาจากโรงงานนะครับตัวนี้นะ เพราะข้างนอกจะไม่มีขายอย่างนี้นะฮะ <laughs> ข้างนอกจะไม่มีขายเลยนะครับแบบนี้นะฮะข้างนอกจะเป็นเสื้อเหล็ก อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ตั้งแต่ติดมาจากโรงงาน บางส่วนใส่เข้าไปแล้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงใส่เข้าไปแล้ว ยางรองกันโคลงใส่เข้าไปแล้วนะครับ ของเตรียมมาให้ไว้พร้อมแล้วนะ เตรียมมาไว้ให้พร้อมเรียบร้อยถอดปุ๊บใส่ปั๊บได้เลยนะฮะ งัด แล้วบอก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ชุดคอมา สลักเบรกติดด้วยนะครับ แห้งหมด แห้งหมด สลักเบรกแห้งหมดนะครับแล้วก็ สงสัยจะได้แถมสลักเบรกแก้ไขสลักเบรกแถม ดูปีกนกบุ๊บลูกหมากปีกนกล่างนะครับ <laughs> แต่ละข้าง <laughs> เกือบจะหลุดไปแล้วนะฮะทั้งสองตัว ทั้งสองข้าง ลูกหมากปีกนกบนด้วย พูดง่ายๆว่าอาการนี้ก็คืออาการสาหัสสากันนะฮะ ใช้แบบสาหัสสากัน งั้นแกบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งเปลี่ยนไม่กี่อย่างนะครับ แต่ลูกหมากปีกนกไม่เคยเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงไม่เคยเปลี่ยนนะ ดูแล้วนะครับ ลูกหมากกันชัก นี่ก็เดิมๆนะผมว่า ลูกหมากกันชักก็เดิมๆรถตำรวจนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวยกปีกนกเข้าไปอัดบูทก่อนนะครับ ยกปีกนกบนออกไปอัดบูทแล้วก็แก้ไขสลักเบรกนะครับ เรียบร้อยไปสองข้างนะครับ บูทปีกนก ออกมาแล้วนะครับ โชคเปลี่ยนหูโชคหนึ่งข้างนะครับ หูโชค โอเคเดี๋ยวยกเข้าหลังบ้านนะครับ มาถึงเปลี่ยนหูแหนบนะครับ อะไรออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะฮะก็คือลูกหมากปีกนกล่างเฮ้ย ก็คือโชคนะครับกำลังอัดบูทอยู่นะครับ ปีกนกบนอัดบูทออกมาเรียบร้อยลูกหมากปีกนกบนลูกหมากกันชักลูกหมากแหลก มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ลูกหมากแหลกขันเข้าไปเรียบร้อยใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลงก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย ลูกหมากปีกนกล่างก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ โอเค อะไรออกมาเกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยประกอบไปเรื่อยนะครับในส่วนที่ประกอบได้นะ สำหรับด้านขวานะฮะก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกหมากกันชักกับลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากแหลกประกอบเข้าไปเรียบร้อย ลูกหมากกันโคลงเรียบร้อยนะฮะ ลูกหมากปีกนกล่างใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ลูกหมาก แหลกฝั่งนี้ไม่ต้องตอกก็ได้นะครับปิดล็อกนะฮะเราตอกข้างเดียวนะฮะตอกข้างในตอกไปแล้ว ตอกพับล็อกนะฮะก็ตอกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกหมากแหลกก็จะมีตอกพับนะครับนี่ ตอกพับไปแล้วเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ตอกพับนะ พับล็อกเอาไว้นะฮะกันคาย แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะครับบางรุ่นไม่มีหรอก ไม่มีตัวล็อกตัวนี้นะฮะไม่มีพินล็อกตัวนี้ เขาก็ขันเขาใส่เข้าไปเฉยๆก็อยู่นะ โอเค สลักเบรกติดนะครับ เอาสลักเบรกออกมาก่อน ยางหูแหนบหลังเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับ ยางหูแหนบหลัง สองข้างนะครับ เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อย จระบีที่ทากันดังนะครับ บางทียางใหม่มันดังนะถ้าไม่ใส่จระบี พัดแอดแอดแต่ก็ใส่ง่ายด้วยนะครับเวลาเราใส่ง่ายนะครับใส่จระบีเข้าไปด้วยนะครับ ยางหูโชคล่างนะครับ ยางหูโชคล่างบนโอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งสองข้าง ยางหูโชค โอเค ด้านหลังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับด้านหลัง มาถึงทางด้านหน้านะครับด้านหน้าใส่โชคหน้าเข้าไปนะ เปลี่ยนบูทออกมาเรียบร้อยนะบูทหูโชคล่างนะครับ เปลี่ยนออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ปีกนกบน ปีกนกบนเวลาใส่ต้องใส่ในแนวตรงในแนวตรงนะครับ องศาให้มันตรงนะครับ พอเวลาลงพื้นปั๊บตัวนี้มันจะดันขึ้นหน่อยหนึ่งนะ มันจะมีช่วงดีดตัวพอดีนะ แต่ถ้าเราใส่ลงง้ำลงมาข้างล่างนี้ฮะพอเราลงพื้นปั๊บมันดึงขึ้นมาข้างบน บูทมันขาดง่ายนะครับบูทตัวนี้มันบิดตัวเดี๋ยวมันขาดง่ายนะครับฉะนั้นเราใส่แต่ต้องใส่ในแนวตรงนะครับ
ว่างมากินนกบนอยู่บนอยู่ล่าง ครับมากินนกอยู่บนอยู่ล่าง กินนกบน ได้ล่ะ
อยู่ล่างตัว
อยู่ล่าง
<laughs> ลองภูมิมันหน่อยสิ ที่ไหนได้ลุงไม่แอบบอกมันแล้ว ด้านซ้ายประกอบเกือบเสร็จแล้วนะครับใส่ปีกนกบนเรียบร้อย ใส่ปีกนกบนเรียบร้อยใส่ลูกหมากกันโคลง ใส่ลูกหมากคันชักเรียบร้อยนะฮะโอเค ด้านซ้ายถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ล้อก็เสร็จแล้วนะ มาถึงทางด้านขวานะครับ ใส่ลูกหมากปีกนก ด้านขวาใส่ปีกนกบนนะครับ ค้อนข้อข้อเท้า ค้อนข้อข้อเข่า ด้านขวาประกอบเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ใส่ปีกนกบนเรียบร้อยใส่ลูกหมากปีกนกล่างเรียบร้อยนะฮะ ลูกหมากกันชักใส่เรียบร้อย แคลิเปอร์เบรกประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียด ใส่สายเบรกแล้วก็ ใส่กันชักก็เรียบร้อยนะฮะ เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใส่ล้อทั้งสองข้างนะครับ ใส่ล้อทั้งสองข้างเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยได้เลยครับ วิ่งทดสอบตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ เชฟโรเลต โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับศูนย์ได้หมดแล้วนะ เงียบกริบเลยนะฮะ <laughs> นิ่งมากนิ่งมากโอเคเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโดคันนี้นะฮะ ซ่อมช่วงล่างชุดใหญ่นะครับ อาการก็คือมีอาการเลื้อยวูบวาบวิ่งข้ามเลนนะครับแล้วก็มีเสียงดังเวลาวิ่งทางขรุขระนะครับ ดังสนั่นหวั่นไหวบอกได้เลยนะ <laughs> มาที่แรกดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ ทั้งมีอาการเลื้อยอาการวูบวาบนะครับณตอนนี้หายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเงียบกริบทั้งข้างหน้าข้างหลังนะฮะ นิ่งหมดแล้วนะครับตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ